ชมไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ ที่งานกาชาดนะคะไม่ทราบว่าคุณสุธาทิพย์ได้ไปไหมยังคะ
ค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยแต่คิดว่าก่อนที่จะงานกาชาดจบก็จะต้องไปกันสักวัน
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าสินค้าที่นั่นนะคะมีให้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะมากรวมไปถึงนะคะค่าเข้าเนี่ยก็ราคาไม่แพงแล้วก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือกาชาดด้วยเมื่อวานนี้ค่ะประชาชนก็ให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้านำเข้านะคะที่ซุ้มกระทรวงการต่างประเทศภายในงานกาชาดประจำปี
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะแล้วก็ร่วมกันลุ้นรับรางวัลใหญ่ในการจับสลากกาชาดด้วยค่ะที่ซุ้มจัดงานของกระทรวงการต่างประเทศนะคะภายในงานกาชาดบริเวณสวนอัมพรเมื่อวานนี้นะคะมีการนำสินค้าคุณภาพดีจากประเทศต่างๆมาให้ประชาชนได้เลือกซื้อกันจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องประดับของใช้ต่างๆและอาหารรวมถึงมุมสินค้ามือสองที่ได้รับบริจาคจากข้าราชการในกระทรวงซึ่งนำมาจำหน่ายในราคาถูกโดยปีนี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศได้เปิดให้ประชาชนร่วมลุ้นจับสลากโดยมีรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์มูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทซึ่งรายได้จากการออกร้านจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อใช้ในการส่งเสริมกิจกรรมสาธารณสุขกุศลของสภากาชาดไทยต่อไปขณะที่ตำรวจนครบาลจับกุมผู้ต้องหา สาม คนพร้อมเงินสด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง บาทและสมุดใบเสร็จรับเงิน สอง เล่มซึ่งก็มีพฤติกรรมกรรโชกทรัพย์ผู้มาเที่ยวงานกาชาดด้วยการเรียกรับเงินค่าจอดรถด้วยนะคะถ้าเกิดใครพบเบาะแสแบบนี้ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลบริเวณโดยรอบได้นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวชมงานกาชาดไปกันได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณสุธาทิพย์คะ
ค่ะ อืมวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยน่าน่าสนใจนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะไปเนาะคุณสาการค่ะ
ค่ะ